สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาสู่ channel ช่อง BuruToon TH อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นของคาวากิกันนะครับ ที่ว่า ทำไมไอหมอนี้เนี่ยตอนช่วงแรกๆของอนิเมะโบรูโตะหรือว่ามังงะโบรูโตะเนี่ยมันถึงได้ดูเป็น เออคนดีจ๋าเลยแต่พอมาอยู่ในมังงะของโบรูโตะ Two Block ให้ Two Bullet Block เนี่ยตอนล่าสุดเนี่ยมันดูแบบเออทำตัวแบบส้นตีนอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะครับ ช่องของเรานะครับจะทำ เนื้อหาเกี่ยวกับ โบรูโตะล้วนเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเนื้อหาของอนิเมะหรือว่ามังงะนารูโตะเนี่ยเข้ามา เกี่ยวกันเล็กน้อยบ้างเป็นบางคลิปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับประเด็นของคาวากินะครับ ว่า จุดประสงค์ที่แท้จริงของคาวากิเนี่ยคืออะไรนะครับ โดยต้องขอเกริ่นก่อนแล้วว่า คาวากิเนี่ยเป็นเด็กที่ถูก ซื้อนะครับ เออต้องพูดว่าถูกซื้อก็คือโดนพ่อเนี่ยรังแกนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบเยี่ยงทาสเลยนะ คือไม่ได้แบบว่ามองว่าเป็นลูกชายแท้ๆนะคือมองเป็น มองเป็นทาสคนหนึ่งเลยแหละเออก็มีโอซุสกิ อิจิกิเนี่ยครับที่ตอนนั้นเนี่ยใช้ร่างของบาทหลวงคนหนึ่งนะมาซื้อนะครับก็คือมาซื้อเออมาซื้อด้วยการที่ด้วยในตอนนั้นเนี่ยพ่อของคาวากิก็ค่อนข้างที่จะติดเหล้าอะไรเอาไป ทดลองนะครับ ตัวของคามะมันจะเป็นอักษรประมาณนี้นะครับ ก็คือ อักษรเดียวกับที่มือของโบรูโตะนี่แหละที่ว่ามีด้วยก็คือแต่ว่า ของโบรูโตะเนี่ยมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะก็คือโอซุกิโมโมชิกิเนี่ยเป็นคนเลือกมันเองเลยนะครับเลือกโบรูโตะมาเป็น ภาชนะของมัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยของคาวากิเนี่ยมันจะมาอีกเรื่องนึงก็คือคาวากิเนี่ยก็คือจะโดนโอซุกิชิกิเนี่ยทดลองนะครับทำการทดลองโดยที่เราเห็นว่าตัวละครหลักๆใกล้ตัวเราที่เห็นว่าถูกจับทดลองด้วยก็จะมี โค้ดนะครับที่ฝั่งนั้นเนี่ยจะมีคามะสีขาวนะครับก็คืออันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา คุยกันอีกรอบนึงก็คืออาจจะทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปไปเลยนะครับเกี่ยวกับโค้ดนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคาวากิก่อน โดยที่สองคนเนี่ยโค้ดกับคาวากินะสองคนเนี่ยรอดจากการทดลองในขณะที่เด็กคนอื่นที่ถูกไปถูกจับทดลองเนี่ยก็คือเสียชีวิตจากการทดลองหมด แล้วก็คาวากิเนี่ยรอดมาก็ได้มาเจอกับพวกโบรูโตะซาราดะมิสกินะครับจากนั้นก็คือถูกรับเลี้ยงโดยอุซุมากินารูโตะนะครับก็คือพ่อของโบรูโตะจากนั้นเนี่ยโบรูโตะกับคาวากินะสองคนเนี่ยคาวากิก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของตระกูลอุซุมากินะครับได้กลายเป็น ดังเปรียบเสมือนดังพี่น้องแท้ๆของโบรูโตะนะแล้วก็สู้ร่วมกันมาสักระยะหนึ่งนะในช่วงหนึ่งอ่ะ ในช่วงของ Time Skip เนี่ยก็คือตอน หลังจากที่เอด้าเนี่ยทำการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกนินจาก็คือเปลี่ยนสลับความเป็นจริงก็คือเปลี่ยนให้ตัวตนของคาวากิก็คือเป็นตัวตนของโบรูโตะในยุคปัจจุบัน แล้วก็ตัวของโบรูโตะในยุคปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคาวากิเพราะว่า เนื่องจากว่าถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนสังหารฮินาตะแล้วก็นารูโตะที่จริงก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ถูกสังหารนะก็แค่ โดนผนึกเอาไว้ในอีกต่างมิติหนึ่งมากกว่าเออก็คือโดนผนึกมากกว่าส่วนซาสึเกะก็ อ่ะนะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาเจาะจงที่คาวากิกันก็คือ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยของ คาวากิเนี่ยก็แทนที่ของโบรูโตะและก็ตัวของโบรูโตะเนี่ยก็มาแทนที่ของคาวากิส่วนในเรื่องของโบรูโตะเดี๋ยวเราจะไปเจาะจงกันอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาของโบรูโตะโดยเฉพาะนะทีนี้เนี่ยเรามาในคลิปของคาวากิก่อนคลิปนี้เนี่ยเรามาเจาะจงคาวากิกันก่อนก็คือคาวากิเป้าหมายของมันเนี่ยคืออะไรทีเนี้ยอันเนี้ยเราจะมาคุยกัน โดยที่ว่าจุดประสงค์ของคาวากิดั้งเดิมเลยจริงๆนะเอาเอาแบบดั้งเดิมเลยนะคาวากิเนี่ยก็คือมีความต้องการที่จะ เขาเรียกยังไงสังหารโอซึสกิ นะเพราะว่าตัวของคาวากิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแค้นกับพวกโอซึสกิเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรก็เลยต้องการมี มีเป้าหมายเนี่ยก็คือเออต้องการที่จะจัดการพวกโอซึสกิไปแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ โอซึสกิที่อยู่ในตัวของโบรูโตะคือคาวากิเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะแบบ ฆ่าโบรูโตะหรอกแต่ด้วยความที่ มันพูดยังไงก็คือโบรูโตะมันเป็นภาชนะของ โมโมชิกิว่าถ้าปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ยเมื่อไอตัวคามะเนี่ยมัน เก็บข้อมูลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้ตัวของโอซึสกิโมโมชิกิเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็อาจจะทำให้ก่อเรื่องอะไรที่มันวุ่นวายได้ทีนี้เนี่ยคาวากิก็เลยต้องการที่จะสังหารโบรูโตะเลยก็คือเป็นการเขาเรียกไงนะแก้ปัญหาที่ต้นทางนะครับโดย ถ้าพูดตรงๆก็คือ บทบาทของคาวากิใน มังงะตอนล่าสุดในปัจจุบันอ่ะมัน มันก็พูดยังไงดีอ่ะมัน มันออกแนวเป็นแบบเออเป็นตัวร้ายมากกว่าแล้วมันก็ทำให้ คนที่อ่าน อ่านมังงะโบรูโตะเออภาค Time Skip เนี่ยนะก็ค่อนข้างจะแบบเออหมั่นไส้ หมั่นไส้นิดหน่อยเออแบบไอ้นี่ทำตัวหน้าหมั่นไส้อะไรเนี่ยเออประมาณนั้นอ่ะแต่กูก็คิดอย่างนั้นแหละ คิดแม่งไม่ต่างกันหรอกแต่ทีนี้เนี่ย เอ่อถ้าลองพูดกัน แบบมีเหตุผลนิดหน่อยว่าเจาะจงแบบเออแบบคิดแบบมีมีเหตุผลสักนิดนึงอ่ะก็คือแบบที่มันทำไปอ่ะมันก็คือทำเพื่อหมู่บ้านนั่นแหละ ตั้งแต่ตั้งระบบความปลอดภัยที่ว่าจับ จับสัญญาณในตัวเขาเรียกยังไงจับสัญญาณในตัวของโบรูโตะ ที่แบบเมื่อโบรูโตะเข้ามาในหมู่บ้านคาวากิก็จะสามารถ รับรู้ได้ทันทีนะครับก็จะเข้าไปขัดขวาง ก็จะเห็นได้หลายตอนเลยในมังงะที่ผ่านมาว่าเลวเลวก็ไม่ใช่ดีก็ไม่ใช่คือมันจะ ดีสุดขั้วก็ไม่ใช่นะเลวสุดขั้วผมว่าก็ไม่ใช่มันออกไปแนว anti-hero หน่อยอะถ้าถ้าพูดกันเทียบกันแบบง่ายๆเหมือนอารมณ์เหมือน anti-hero มากกว่า คือมันก็จะมีแต่แต่ที่เห็นในหลังตอนหลังๆนี้นะตอนที่สู้กับพวกไอ้พฤกษาอะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวแปะรูปให้ ก็คือตอนที่สู้กับพวกนี้เนี่ยมันก็มีมันก็มีบางช่วงบ้างนะที่มันแบบ เนี่ยโบรูโตะแล้วก็พวกซาดาดะอะไรเนี่ยมิสกิเนี่ยสู้กันเนี่ยประเด็นที่ว่า ทำไม ถ้าพูดกันตรงๆว่าทำไม คาวากิ คือทำไมคาวากิต้อง ต้องสังหารโบรูโตะทำไมทำไมไม่ไม่ไม่คิดจะเก็บตัวของโมโมชิกิ ตัวเดียวไปเลยทีนี้เนี่ยก็ต้องพูดให้กระจ่างออกไปว่า เอ่อตัวของ เขาเรียกไงอะโมโมชิกิกับนารูโตะมันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไปแล้วอะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็อารมณ์เหมือนก้าวหางกับนารูโตะเมื่อตอนภาคนารูโตะนั่นแหละก็คือต้องตีบทตัวร้ายนะเพื่อให้ เพื่อที่จะ ทำให้เป้าหมายตัวเองสำเร็จคือที่จริงอ่ะจุดจุดประสงค์ของมันอ่ะมันก็แค่อยากจะปกป้องหมู่บ้านก็คืออยากจะช่วย อยากจะปกป้องอ่าท่านรุ่นเจ็ดก็คือนารูโตะนะที่เป็นผู้มีพระคุณเป็นผู้มีพระคุณนะเปรียบเสมือนพ่อแท้ๆเนี่ยที่ชิกามารุบอกว่าถ้าปล่อยให้นารูโตะ ฆ่าโบรูโตะเองเนี่ยนารูโตะทำไม่ได้แน่นอนเพราะนั่นน่ะคือลูกแท้ๆ ทีนี้เนี่ยคาวากิก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันถ้า ถ้าท่านรุ่นเจ็ดทำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเองครับเลยเนี่ยก็คาวากิก็คือจะเป็นคนลงมือจัดการโบรูโตะเองนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเกี่ยวกับการ วิเคราะห์ถึงบทบาทของคาวากิในปัจจุบันนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดเข้ามารับชมคลิปของเรานะครับก็ขอขอบคุณมากครับถ้า ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็ผลงานใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับโดยจะต้องขอเน้นย้ำอีกรอบนะครับว่าทางช่องของเรานะครับจะลงเนื้อหาเกี่ยวกับอนิเมะหรือว่ามังงะโบรูโตะล้วนเลยนะครับโดยเฉพาะเลยจะไม่มีอนิเมะเรื่องอื่นมาปะปนแน่นอนหรืออาจจะมี การอ้างถึงเล็กน้อยหรือจะมีการกล่าวถึงอนิเมะหรือว่ามังงะนารูโตะที่ผ่านที่จบมาแล้วเนี่ยมีการอ้างอิงบ้างเล็กน้อยนะครับในบางคลิปนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ